สวัสดีค่ะ มีที่ดินติดถนนเอเชีย 4 เลน อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่มาแนะนำค่ะ แปลงนี้ 248 ตารางวา หน้ากว้าง 25 เมตร ลึก 40 เมตร โดยประมาณนะคะ ราคา 5,750,000 บาท อยู่ติดกับทางรถไฟรางคู่ อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เป็นเส้นทางเศรษฐกิจแห่งอนาคตอันใกล้ สร้างมูลค่าการท่องเที่ยวและการค้า สร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่และทางตัดผ่าน ใกล้กับสถานีรถไฟรางคู่ อำเภอสูงเม่นเพียง 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่มองหาพื้นที่ทำโกดัง ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตำแหน่งนี้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยค่ะ ในทำเลที่เหมาะสมที่จอดรถสะดวก และมีจุดเด่นที่ชัดเจน พิกัดอยู่ตรงข้ามศูนย์ฮอนด้าสาขาสูงเม่นจังหวัดแพร่ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยค่ะ ติดถนนเอเชียงามๆ พื้นที่กำลังดี สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ 0957083311 หรือแอดไลน์ได้ที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ